ว้าว Where where is the heart?
No.
Yes.
Again.
Shark family. Shark family.
One, two, three, again.
Oh, so cute. Family. Cute, cute, cute. Wow.
มามีอยากเอาเชีย มามีอยากเอาเชีย
Jelly. อุ้ยอะไรจะเข้าสองตัวเลย Hello guys วันนี้เราจะไปไหนกันคะเอเธอร์อควาเรียม เหลืออะไรนะมาไม่ได้ยินเลยอควาเรียม <laughs> Go go <laughs> Go go.
ไปตรงนั้นดิเลยอ่ะ
ไหนอ่ะไหน
นี่นี่นี่
ยังไงนะ
Baby น่ารักจังไอเธออุ้ย
เออพบชีส
Yes.
พบชี
ไหน Pop cheese
พบชี
นี่เหรอ
Look.
What?
ว้าว
โอเค Go go.
เฮ้ยเห็นไหม
ไหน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  I don't see it.
Look.
Oh, small fish.
Baby.
So cute.
Fish,
Mandarin.
yeah.
Mandarin fish.
This is Mandarin fish.
Oh, baby.
Mandarin fish.
Fish.
ใช่ Mandarin fish.
Oh, look.
โอ้อันนี้ family นี่นะ Daddy
ว้าว มี Family ด้วย
โอ้ baby อันนี้
Oh, mommy.
baby ว้าว
ว้าว
Hey guys, how are you?
What?
อ๋อ
มีสีพิงด้วยอ่ะ
โอ้ สี pink จริงด้วยเอเธอร์ สวยมาก so cute.
พิงแอบ
ไหนสี pink แอบเหรอ
นี่
<laughs> สี pink แอบอยู่จริงด้วยเหรอป๊าอ้าวหายเลย <laughs> แอบจริงเหรอมามาเร็ว มาเร็วมามาเร็ว ตื่นเต้นมาก เธอไปนั่งดูไหม ว้าว Where Stingray? อุ้ย Stingray
อุ้ยมันมาแล้ว
โอ้
เจนี่
Jellyfish มาแล้วไอเธอร์ โอ้ lost Jellyfish lost Well So cute. My God. นี่มัน real fish. โอ้ย shark. ว้าว Beautiful. Look.
Look, my mommy. Look.
It's your your head.
<laughs>
<laughs> เจ็บ Your head เจ็บ Yes. Bye. I coming. I coming.
Clownfish. Clownfish ดูไหม
Cowfish. ว้าว fish กำลังมาหาเอเธอร์แล้วเมื่อกี้ so many เลย <laughs> Mermaid เอเธอร์ เอเธอร์ชอบ mermaid มาก ว้าว Tail tail ไปไหน ไปไหน <laughs> ทางนี้ ทางนี้ This way, this way. What's that?
ชิม fish
ว้าว เหมือนใบไม้เลยอ่ะ Sea horse โอเค เธอดู fish ตรงนี้สิ ว้าว ว้าว เอเธอร์ โอ้ อย่างกับโจรสลัดเลย เรืองแสงด้วยอ่ะ เอเธอร์ ว้าว ปะการังใช่ไหม Daddy Go go เม่นดำหนามยาว ว้าว ข้างบนคืออะไรอ่ะ What fish? ว้าว Honeycomb Moray
น่ากลัวไหม
My God. ไหนคะ โอ้ ดูเขาสิเขาอ้าปาก
มอเล่อี
อย่างกับไม่ใช่ของจริงอ่ะ อุ้ยนี่ tail อันนี้คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวเดียวกันเหรอ My God ทำไมตัวยาวขนาดนี้ ว้าว โห Big Tree เขาทำต้นไม้ที่อยู่ในห้าง My God. Enjoy กับการเดินมาก What? นี่อะไร Florida Florida GlarFish โอ้ มี stingray ด้วยเหรอ
จระเข้
My God. Florida garfish. โอ้ โอ้ เวลายจุดเอเธอร์ เอเธอร์ชอบสติงเรย์มาก
อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กเยอะ
<laughs> นี่อะไรเอเธอร์
เธอว่าเด้
โอ้ you smile นี่อะไรคะเอเธอร์
เอเจอร์ดูสิแอบ
Turtle เหรอหรือ
เจอ
tortoise tortoise
แอบ <laughs> หาย
เอเธอร์เอเธอร์ tortoise เข้าบ้านแล้ว
หาย
เข้า home แล้ว อุ้ยอะไรจะเข้าสองตัวเลย Really เอเธอร์ Family tortoise
เอ็มอยู่เต็มเลย
อุ้ยเธอ baby กำลังทำอะไรอะถูถูตัวเหรอ
คันเปล่า
คัน fish คันได้ด้วยเหรอ
ขนม
คันเหรออ๋อกิน
อ่ะกินกินอยู่
เขากำลังกิน plant อยู่ ตรงนู้น โอ้โห เอเธอร์ไอ้นี่
โอ้โหเต็มเลย
โอ้โห แน่นๆเลยเอเธอร์
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยอุ้ยอยากมีตู้อยากมีตู้ปลาเลี้ยงปลาตัวจิ๋วๆอย่างนี้จัง
โอ้ so many อย่าเลย ไปไหนคะ โอ้ ดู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  Let's go. โอ้ so new. มีตัวเดียวเหรอ
อืมเห็นอยู่ตัวเดียว
So cute. โอ้ดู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 อาบน้ำ
<laughs> น่ารักมาก
แต่ดีกับเอเธอร์แบบไปไกลมากเลย
จับไหมอยากจับไหม จับ จับไหม
Starfish. Oh my god.
ไม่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 
ไปล้างมือไปล้างมือ
จับได้ด้วยเหรอ Starfish. เอเธอร์ เอเธอร์นี้ What's that? Starfish. Are you sure? <laughs> What? What? What?
Oh.
Oh, wow.
Oh, oh, what's that?
มา
ระวังโป๊กนะระวังโป๊กนะ
ระวัง head นะ
โอเค ระวังโป๊ก
เอเธอร์ Hi. โอ้โห ได้ดู fish แบบไกลมาก ว้าว ทำไมเข้าไปอยู่ในตู้ได้ล่ะ ทำไม daddy เข้าไปอยู่ในตู้ได้ Hi. I see. What? โอ้ stingray อีกแล้ว โอ้ my god. โอ้ shark เหรอ Look. Oh, penguin. Real penguin. Oh. Why penguin swimming อะเธอ <laughs> โอ้ยเธอเธอ penguin swimming อีกแล้วโอ้ย อย่างกับไม่ใช่ของจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอเธอร์เขา swimming ไปมาไม่หยุดเลย
ของจริงวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เราวิ่งท่าเดิมที่เดิม
วิ่งท่าเดิมที่เดิมเลยนี่มันแบบ real penguin จริงไหมเนี่ย ห้อง jellyfish คือแบบ สวยมาก โอ้ my god, baby jellyfish, so cute. Wow, baby jellyfish. What? Blue. What color is?
Win.
Yes. โอ้ มันเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะเอเธอร์ โอ้ <laughs> Jellyfish. What เอเธอร์ What's that เอเธอร์ตรงนี้
Sandy.
Jellyfish again. โอ้ slow มาก Jellyfish slow. Wow นี่ what color is?
Purple.
Yes. What color is? อุ้ย what color is?
C
Yes.
E.
<laughs> Wow.
ถึงไหมชูแฮนด์
Ooh, jellyfish so high. <laughs> ก็อุ้ย shell เอเธอร์ shell. Wow. Where where is seahorse?
No.
Yes, two seahorse. Oh my god. Cheese, so many cheese. Wow. เอเธอร์ hello.
Shark.
Oh my god, shark, shark, real shark เอเธอร์ นู่นนู่นด้วย โอ้มาเจอ shark ตรงนี้อีกแล้ว
อ๋อใจใจแอนใจแอน
Shark Family จริงด้วย Shark Family จริงด้วย
นี่ไง นี่ไง อยู่นี่ นี่ นี่
ว้าว Family Shark ของจริง Get out here. Daddy, get out here. Get out here. เพราะว่า shark มาแล้ว Daddy Shark
เอามันตรา มันตรา
ว้าวเธอเหยียบด้วย ดีจังเลย
Oh, sorry.
เออ let go
<laughs> Oh, it's cool weather. ว้าว เข้ามาตรงนี้แล้วหนาวเลยเอเธอร์ไอซ์เต็มไปหมดเลย It's cool. Yes, ice, yes. เย็นไหมเอเธอร์ Oops เย็น Oops เย็น It's cool.
เย็นจังเลย
It's cold.
เอาเทีย
ได้
ถ่ายรูปหันมา
Okay, take a picture.
เอเธอร์
Again.
Shark family. Shark family.
One, two, three, again.
คำ family มาจากไหนคำนี้ เป็นท่าที่ช่วยให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้นใช่ไหม Stingray so big. My God, so big. มันทราเหรอ โอเค sorry.
Get to your face.
Oh, so cute. Family. Cute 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 cute. น่ารักจัง Bye bye เพนกวิน
Goodbye.
See you.
นี่อันนี้
Killer whale.
What is up uh river เหรอ Otter
What's up? What's up? <laughs>
ตัวใหญ่
โอ้ otter น่ารักมาก So cute, it's big, it's small and green. น่ารักมาก แต่ว่าเอเธอร์ถือ baby shark. So many. โชคดีที่จองออนไลน์มาก็เลยแบบไม่ต้องต่อแถวนะ ตอนแรกมามีจะเข้าไปดูมาดามคุโซแต่ว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ เป็นไงบ้างคะเอเธอร์ Funny?
You happy?
Yeah.
Happy?
Happy.
ไปอีกไหม อืม
Ali.
โอเค อยากมาหามาม่าเหรอ โอเค โอเคอืมคอยนะ คอยมามีนะ โอเคเปล่า <laughs> You happy?
Yes.
I'm happy too.
Yes.
Yes yes and what เธอ one two three. <laughs> อุ้ยได้นมชมพูไปแล้วแบบโหยชื่นใจ
P P.
Yes สี pink อร่อยไหม Yummy ไหม It's good ไหม It's good ค่ะโหยให้เธอ bye bye.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
See you.
Yeah.
Kiss me. <laughs>